สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกนะครับเพื่อนๆวันที่สิบเจ็ดที่ผมถ่ายคลิปนี่วันที่สิบแปดครับ เพื่อมาดูว่าอินทผลัมนี้ จะร่วงบ่นะครับ ก็ปกติธรรมดานะครับร่วงนิดหน่อย ก็ต้องมาเปิดออกนะครับ เพื่อเขา ให้เขารับแสงแดด ฝนตกหนักครับ เรามาชมกันครับว่า มีลูกร่วงหลายวะ ร่วงบ่หลายนะครับ ปกติธรรมดา ก็เลยมา แกะถุง ห่อนะครับ เพื่อปล่อยให้เขารับแสงแดดจักครึ่งมื้อนะครับในวันที่สิบแปด ช่วงที่ผมถ่ายคลิปวันที่สิบแปดครับ วันนี้วันที่สิบแปด มาทัดเขาสีนะครับ แต่ก็ลูกโตแล้ว ได้สามเดือนแล้วครับ ได้สามเดือนแล้ว ร่วงนิดหน่อยครับ ร่วงนิดหน่อยร่วงนิดหน่อย เอา พอเปิดจันอินทผลัมเนี่ยฝ้าฮ้องนะครับ เออ ฝ้าฮ้องบึ้มๆแล้ว ถ้าฝนตกก็ต้องปิดแหละครับ <laughs> จะต้องปิดอินทผลัมแล้วเปิดไว้จักหน่อยก่อนเพื่อรับ แสงแดด ปิดก่อนตกก็ได้นะครับ อืม ถือว่าโอเคนะครับ บ่มีลูกร่วงเยอะ ก็ต้องมาเอาออกนะครับ มีร่วงนิดน้อยครับ นี่นะครับลูกที่ร่วง ลูกที่ร่วงเขาจะแตกนะครับเมื่อเขาโดนฝนน้ำฝนนะครับเขาจะแตก แตกลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็นลูกแตกเมื่อเขาโดนน้ำฝน ลูกอยู่ข้างล่างนะครับที่โดนน้ำฝน ช่วงที่ฝนตกก็จะเฮ็ดให้ลูกแตกแตกแล้วก็ร่วง นี่คือปัญหานะครับที่เราต้องแก้ไข มาเปิดเมืองเพื่อ ดูแลว่ามีราขาวบ่นะครับ พวกราขาวราแป้งนี่แหละครับ ก็เริ่มจะ สีเข้มขึ้นนะครับเขียวเข้มขึ้น ก็ ประมาณจัก สองอาทิตย์นี่ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับก็เริ่มจะเขาสีเหลือง ก็ถือว่าลูกสมบูรณ์นะครับ ผมบ่ได้แต่งลูก เหตุผลที่บ่แต่งลูกเพราะว่า ผสมติดหน่อยนะครับปกติแล้วจะติด ลูกทีกว่านี้นะครับ นี่ก็จะประมาณ หกถึงสิบ ลูกนะครับต่อสาย เมื่อ หกถึงสิบลูกต่อสายเราก็บ่จำเป็นต้องไปแต่งลูกครับ จังสองจันนี้นะครับนี่จันหนึ่งแล้วก็ถัดไปอีกจันหนึ่ง เขาจะออกรุ่นโมนะครับออกที่หลังสองจันนะครับก็ ใส่เกสร นะครับที่ผมเพาะเมล็ดแล้วเอาไปปลูก ซึ่งอายุต้นตัวผู้นะก็ ปีเศษๆนะครับ ก็อาจจะเฮ็ดให้ บ่ติด นะครับสม่ำเสมอหรือว่าบ่ติดทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยบ่แต่ง ปล่อยให้เขาร่วงเองนะครับก็เหลือสาย หกลูก นะครับถึงสิบลูก ยังสายนี่มีอยู่สามลูกนะครับ <laughs> เอ๊ะก็ว่าเป็นอย่างนะครับเพราะว่า ลูกเขาจะได้โตสวยนะครับลักษณะนี้ นะครับก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับสิ่งที่กังวลก็คือ เมื่อฝนตกบ่อยๆนะครับ ย่าน ลูกเขาแตกนะครับแตกลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับลูกเขาจะแตกลักษณะนี้ นะครับ เนี่ยนะครับที่ร่วง ถ้าร่วงก็ต้องเมาออกนะครับเพราะป้องกันเชื้อรา นะครับราจะ ลุกลามไป สายข้างๆเพราะว่าลูกร่วงนะเขาจะ ถือสาย อินทผลัมที่มีน้ำหนักหนีบไว้นะครับเราก็ต้องมาเขย่าออกนะครับ มาเขย่าให้ร่วงลง เพื่อเขาจะบ่ได้ เป็นราขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่าน ที่ เข้ามาให้กำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ